สวัสดีครับ พระสมเด็จที่ นำให้ศึกษาและรับชมองค์นี้นะฮะ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม เป็นพระสมเด็จกรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จกรุใหม่ บางขุนพรหมประวัติ ก็มีดังนี้ก็คือ ออกจากกรุ ออกจากเจดีย์บางขุนพรหมในปีพศสองพันห้าร้อย โดยพลเอกประภาสจารุเสถียรจดในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะฮะเสร็จแล้วพระทั้งหมด ก็ได้ถูกปั๊มตาวัดนำมารถไว้ ด้านหลังจึงเรียกว่าพระกรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ พระกรุใหม่ บางขุนพรหม มีจำนวนมากนะฮะ หลายหมื่นองค์ เพราะว่าในเจดีย์บางขุนพรหม ก็จะมีการเก็บ พระหลายโซนนะครับ มีทั้งโซนน้ำท่วมถึง ก็คือประมาณด้านล่างนะฮะ โซนห่างน้ำ โซนที่ใกล้น้ำโซนที่ใกล้ปล่องที่เขาตกพระกัน พระสมเด็จองค์นี้นะฮะด้านหน้า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เป็นพระที่ พอจะมีเค้าโครงว่าองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์เกศบัวตูมก็เนื่องจาก การนั่งนะฮะ เราจะเห็นเส้นใต้ตัก แล้วก็เส้นใต้ฐานที่สองนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็นก็คือตรงเส้นซุ้ม ตรงพื้นผิว แล้วก็ตรงเส้นสายต่างๆบริเวณขอบมุมก็มีการงอกของปูน มีรอยปริรอยแยก ส่วนด้านหลังนะฮะ ก็เป็นหลังกระดาน เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะครับมีเว้ามีโค้ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ส่วนตาวัดนะฮะ คนปั๊มอาจจะเร่งรีบนะฮะก็ทำให้ ตาวัดไม่ได้อยู่กึ่งกลางขององค์พระนะครับ แล้วก็ความเก่าทำให้สีสันของตาวัดเจือจางลงนะครับ น้ำหมึก น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ด้านข้างนะฮะเราก็จะเห็นขอบ ที่มีรอยปริรอยแยก แล้วก็มี ขี้กุลงไปฝังติด ด้านใน เราจะเห็น ผิวพระที่เป็นผิวของหางกระเบน เห็นเส้นสายต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เราจะเห็นเส้นรองใต้ตักชัดเจนนะฮะ การนั่งเราจะเห็นเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ส่วนเส้นสายอื่นก็มองไม่ค่อยชัดนะฮะ โดยเฉพาะตรงหน้าอก แต่เส้นฐานเห็นชัดเจนดี ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มของ องค์พระนะครับ บ่งบอกถึงความงดงามคลาสสิก ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ ค่อนข้างจะสูง แต่เส้นสายต่างๆ ในส่วนใหญ่ ก็ยังมีความ งดงามคลาสสิก ไม่ขาดไม่แหว่งนะครับ ด้านหลัง ก็ถือว่าเป็นหลังที่มี ความงดงามมีมาตรฐานนะฮะ มี การงอกของปูน มี ลักษณะของผิวที่เป็นผิวหางกระเบนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ เป็นภาพของใบหน้า สังเกตดูเนื้อนะฮะ จะมีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อน อันนี้เป็นลักษณะเด่นของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พระชุดที่นำให้ชมนี้นะฮะ นอกจากจะอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมแล้ว ก็ยัง ถูกนำไปเก็บไว้ในเจดีย์อีกวัดหนึ่งนะครับ เก็บไว้ในกรุอีกวัดหนึ่ง ก็เป็นระยะเวลาอีกหลายปีนะฮะ จึงมีสภาพ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เป็นพระที่ดูง่าย ภาพนี้เป็นบริเวณพระเกศนะครับ ยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน ตรงนี้เป็นลักษณะของรอยแตกนะครับ แล้วก็มีขี้กุลงไปฝังเกาะติด ภาพนี้เป็นภาพของหน้าอกนะฮะ เนื้อก็ยังเป็นก้อนเป็นก้อน มีความชัดเจนในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นบริเวณหน้าท้องกับช่วงแขนนะครับ ทุกจุดที่เราดูเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ภาพนี้เป็นการนั่งนะฮะ เป็นหัวเข่าขวา เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ภาพนี้เป็นเส้นของฐานนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ภาพนี้ก็เป็นเส้นของฐานเช่นเดียวกันนะครับ พระสมเด็จ บางขุนพรหมนะฮะ จะมีเนื้อเป็นสีขาว เนื่องจากส่วนผสมหลักในการสร้างเป็นปูนเปลือกหอย ภาพนี้ก็เป็นฐานล่างสุด ฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นบริเวณฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มนะครับ บริเวณพื้นผิวก็มี รอยแตก มีปูนงอกเป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้ก็เป็นลักษณะของ พื้นผิวบนด้านขวานะฮะ ซึ่งมีรอยแตก มี ผิวที่เป็นผิวหางกระเบนนะครับ บริเวณด้านนอกก็เช่นเดียวกันนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระนะฮะ แสดงให้เห็นถึงพื้นผิวที่เป็นผิวหางกระเบน ซึ่งเกิดจากการงอกของปูน ซึ่ง แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนก็งอกไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้ก็ยังเป็นฝั่งขวาอยู่นะฮะ มีการงอกของปูนที่เป็นลักษณะเป็นเส้นนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของผิวของกระเบน เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ แสดงถึงให้เห็นถึงการงอกของปูน และก็ เนื้อพระมีรูพุน เนื้อพระมีผิวเป็นผิวหางกระเบนนะครับ มีลักษณะที่แกร่งเหมือนหินนะฮะ จากสายตาที่เรามอง ตรงนี้เป็น น้ำหมึกนะฮะ ที่ถูกปั๊มติดไว้เป็นสีน้ำเงิน พื้นผิวส่วนนี้ก็มีผิวที่มีความสูงความต่ำนะครับ พื้นผิวส่วนนี้จะเป็นลักษณะของผิวที่มีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะฮะ เป็นผิวที่ออกลักษณะเป็นผิวหางกระเบน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เป็น ภาพที่ มีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก ภาพนี้เป็นภาพที่ แสดงเห็นถึงความแกร่งของเนื้อนะฮะ แล้วก็ มี ร่องรอยของรูพุน ในเนื้อพระ ตอนนี้ เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ เราจะเห็นว่าเนื้อพระจะมี การเซตตัว การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ บ่งบอกถึงความเก่า ถัดลงมาก็เป็นบริเวณหน้าอกนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพ ที่ชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์ ลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะเป็นจุดที่เราต้องมา พิจารณานะครับเพราะว่า ธรรมชาติสร้างกับมนุษย์ทำ จะแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นที่รองใต้ตักนะฮะ ตรงนี้เป็นฐานบัว ถัดลงมาก็เป็นฐานสิงห์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ฐานบัว พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะอาจจะเป็นพระที่ สังเกตลักษณะค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่าพระจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะครับ ดังนั้นต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็คาดเดา เอานะฮะ บริเวณตามขอบตามมุมก็เป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณานะฮะ เพราะว่าเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจน ถ้าองค์ไหนตามขอบตามมุมไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเลย ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม หรือพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุกันไซ ด้านหลังนะฮะตามคอพระก็มีการงอกของปูนนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิวเนื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะมีความสูงความต่ำ สีน้ำหมึกก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ มีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึกทำให้สีสันเจือจางลง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาสังเกตดูนะฮะ เพราะว่าพระเก่า พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะฮะ เนื้อก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าองค์ไหนผิวพรรณเรียบตึงนะฮะ ไม่ยับไม่ย่น ไม่มีปูนที่งอกขึ้นมา ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค หรือพระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ถึงแม้จะเป็นพระพัตตคังก็ตามนะฮะ ถ้าผิวพรรณเรียบตึง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเลย ก็ต้อง คิดไว้ก่อนว่า น่าจะเป็นพระที่อายุไม่ถึงยุค หรือเป็นพระที่เลียนแบบ ผิวช่วงนี้เป็นผิวหางกระเบนนะฮะ สังเกตดู การงอกของปูน รูพุนบนเนื้อพระกับปูนที่งอกขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จนะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะครับ น้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ก็ถือว่าเป็นการ พิสูจน์ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เราสามารถ ทำใช้เองได้นะฮะ โดยใช้น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสี่ส่วนนะครับ แล้วก็หาขวดที่เป็นลักษณะของขวดยาหยอดตาใส่ไว้ จากนั้นก็มา หยดเช็คอายุของ พระสมเด็จที่ท่านมีนะครับ ถ้าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มี ปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก น้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระเรซิน พระปูนปลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระนะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปดูในตำแหน่งที่ หยดน้ำยาไว้นะฮะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ปัจจุบัน การศึกษาสะสม ตามหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ ก็เป็นที่ยอมรับกันเป็นวงกว้างนะฮะโดยเฉพาะคนต่างชาติ น้ำยาที่เราหยดลงไปเมื่อตะกี้นะฮะก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับ คำพูดของคนโบราณ นะฮะที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น หลังจากถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยา ออกนะฮะ เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดู ว่าพระองค์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนบ้าง พื้นผิวนะฮะก็มีรอยแตกนะฮะ ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ ตามรอยแตกก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ ส่วนพื้นผิว ที่ไม่มีรอยแตกก็จะมี การงอกของปูนนะฮะเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน ขี้กุก็สารพัดชนิดมาลงเกาะจับติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ใบหญ้า ขี้ดินขี้ทราย ขี้ฝุ่นขี้ผงนะครับ ดูสภาพเส้นซุ้มด้านบนนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เจอลักษณะแบบนี้ก็สบายใจได้นะฮะว่าเป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจริงๆ เป็นพระที่เก่าจริงๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ รูนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะแต่ก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด การงอกของปูนนะฮะบางส่วนก็งอกเป็นเส้น บางส่วนก็งอกเป็นเม็ดนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ก็เป็น เกศบัวตูมอีกพิมพ์หนึ่งที่ อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ค่อนข้างจะสูงนะฮะดูง่าย แล้วก็มีความงดงามคลาสสิกนะครับ เอามา คล้องคอก็ไม่อายใครนะครับเพราะว่าเป็นพระสมเด็จที่ อยู่ในบางขุนพรหมจริงๆ แล้วก็เป็นพระที่ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ